จะไปลงข่าวนะเดี๋ยวชาวบ้านแตกตื่นเมื่อกี้ชาวบ้านจะขนของมาทีแล้ว
เอาท่าตักท่าอะไรหน่อยดิ
นี่นะครับตายครับนี่ฮะโอ้เมืองเก่าอยู่แล้วแหม
พอนะครับ
มือเก่าอยู่แล้วมัน
เดี๋ยวเบอร์ผมไว้อีกเบอร์ก็ได้
ฝากประสานท่านผอเลย
ครับ เดี๋ยวจะได้ตรงเลยนะ
ไปโคไปลงแล้วกล้องเอาไปแล้ว ถ้าจะเริ่มออกให้ได้
อันนี้กำลังป้องหน้าวัด
ปูนที่ไหน อ่านะครับแจ้งข่าวหน่อยนะครับขอให้ประชาชนที่อยู่ ในแนวถนนคือแนวคันกั้นน้ำอ่าในถนน ไม่ว่าจะเป็น ในประตูอ่ะพูดง่ายๆครับในประตู
อืมอืมอืม
และที่สภาพเห็นวัดบางเตยกลางขนาดนั้นขนาดนี้ที่มีน้ำท่วมขังขอให้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ
อ่า
มันเป็นอุบัติเหตุ
ครับ
เล็กๆน้อยๆ
อืม
คือเราเตรียมการไม่เรียบร้อยแล้วแต่บังเอิญว่า ไม่ทันการน้ำก็ขึ้นมาตรงช่วง หน้าวัด
ครับ
แต่ตอนนี้เราอุดไปเรียบร้อยแล้วเราทำคันกั้นไปเรียบร้อย
อืม ครับ
คือตอนนี้กำลังดูดน้ำออก
ครับ
คาดว่าประมาณอีกสองชั่วโมงสถานการณ์จะปกติขอให้ท่านที่อยู่ในประตูแนวประตูคันกั้นน้ำ
อืม
ไม่ต้องพึง ไม่ต้องกลัว
อ่าไม่ต้อง
แต่เพียงแต่ว่าถ้าสถานการณ์น้ำฝนน้ำฝนเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้ว
ครับผม
แต่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาผมรับประกันนะครับ ไม่ให้ รับประกันน้ำไม่เข้าไปท่วมท่านแน่นอนครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ